คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผมสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสำหรับงวดวันที่1นะครับที่ผ่านมาก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวได้อยู่ที่1มา14ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากจะชมสูตรนะครับของมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ทำเต็มที่นะครับทำเต็มความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับของมังกรทองก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและก็เพื่อจะได้มีโชคด้วยมีชัยด้วยกันนะครับคนรักรักคนให้คนให้รักคนรับนะครับผมมันถึงจะมีโชค มีความเฮงนะครับมีความปังด้วยกัน นะครับโอเคนะครับแอดก็ก่อนจะไปรับชมนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับผมพี่น้องที่เคารพรักนะครับของรัฐบาลไทยเดินทางมาถึง ครั้งที่14แล้วนะผมพี่น้องที่เคารพรัก นะครับ14ครั้งแล้วนะครับตั้งแต่17มกราคมนะครับจนถึง1สิงหานะครับก็14ครั้ง14ครั้งนะครับเราเข้าประมาณ11นะครับพลาด3เข้ามากกว่าหลุดเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้าล่างเข้าบน งวดนี้นะครับเม็ดเดียวเอสคิม1นะครับเจาะเข้าด้วยนะครับผม14นะครับ ข้อสอบออกที่407นะครับ041นะครับข้างบน041นะครับข้างล่าง46นะครับเม็ดเดียว1เอสคิมมา14นะครับ ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรชุดวินนะครับของมังกรทอง แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวัน นะครับแอดก็มี3สูตรในการบวกลบนะครับมีสูตรมังกรทอง สูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับผมสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้น เป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารวันคำนวณวันอังคารนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับเม็ดเดียวแอดคิมจับได้1นะครับเข้าอยู่นะครับผม14นะครับแอดคิมลากให้อยู่นะครับผม สำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นวัน16นะครับตรงกับวันศุกร์ นะครับวันศุกร์ก็จะมีเลข6นะครับเลข3เลข7เลข4เลข8 1นะครับเลข8เลข0คือเลขส่วนเกินนะครับ สามารถนำมาจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้แอดก็บวกสูตรออกมาก็จะคัดลงชุดวินของมังในตารางให้พี่น้องที่สนใจจับคู่จับวินนะครับจะคัดลงให้ประมาณ6คู่นะครับ6ตัวนะครับ6คู่หรือว่า6ตัวเนาะพูดผิด6ตัวนะครับเหมือนเลขที่ออก6ตัวข้อสอบบนเลย นะครับตัวเด่นนะครับก็จะมีเลข0เลข1เลข3นะครับเลข4เลข6แล้วก็เลข7นะครับสำหรับ ตัวเด่นนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับสูตรเจาะ3ตัวนะครับผมชอบค่อยตามนะครับตัวแรกแอดบวกสูตรออกมาได้ นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้น วิ่งนะครับผมไม่เน้นรูดนะครับเพราะว่าข้อสอบรูดไทยนี่ไม่ค่อยผ่านถ้าชอบถ้ารักก็วิ่งเอาเลยนะครับ ถ้าเจาะนะครับแอดก็จะเจาะให้อยู่ที่ เน้นวิ่งแล้วก็เจาะเนาะ เจาะอยู่ที่01นะครับ03แล้วก็07นะครับเลขในตาราง นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่น0นะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดจะจับเป็น0 0 1 0 3 0 4 0 6 0 7 0 8ที่คัดออกก็ได้ อันนี้คือตัวแรกนะครับ สำหรับตัวที่2นะครับผมชอบค่อยตามเจาะนะครับเน้นเจาะ โดนเจาะนะครับโดนเจาะมาหลายคนก็ตามซางนะครับผมเน้นเจาะอยู่ที่นะครับ1นะครับจะมี01เช่นกัน นะครับ21แล้วก็31นะครับเจาะให้3คู่นะครับแอดเจาะให้ไม่เยอะ ถ้าใครกลัวพลาดก็จะเป็น01นะครับ31 41 61 71ก็ได้นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นเจาะไม่เน้นรูดนะครับอยู่ที่4จะมี04 41แล้วก็47นะครับแอดก็มาลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้ากลัวพลาดก็เป็น04 41 43 47 46ก็ได้นะครับใครกลัวพลาดนะครับสำหรับเจาะ3ตัวแอดจะเจาะให้ประมาณนี้นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับใครอยากได้น้อยคู่นะครับขอคู่เข่งๆนะครับผมหรือว่าเน้นๆนะครับแอดจะสำหรับ0ระวัง03 30 01 10นะครับสำหรับ1ก็ระวัง01นะครับแล้วก็31สำหรับ เน้นเจาะ40นะตัวนี้เนาะก็ระวัง40แล้วก็41นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ข้อสอบที่คัดออกมาให้เน้นเจาะนะครับ งวดที่แล้วเม็ดเดียว1ก็มา14อยู่นะครับ สำหรับ FC มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับ สำหรับนะครับสูตรเจาะนะครับผม3ตัวนะครับคัดออกมาได้นะครับก็จะเป็น031นะจดไว้แคปไว้นะครับแอดมาลงให้ก่อน ใกล้วันเดี๋ยวพี่น้องจะถามกัน แล้วก็4310นะครับ071นะครับ740 201นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบ3ตัวนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับงวดที่แล้วก็เข้าเม็ดเดียว1มา14ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดนะครับคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับเพื่อจะได้มีโชคมีชัยด้วยกันนะครับคนรักรักคนให้คนให้รักคนรับนะครับมันค่อนข้างจะได้ปังด้วยกันนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาที่ชอบอย่าลืมกดติดตามเหมือนกันนะพี่น้องที่เข้ามาใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป คลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคนะครับพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรเจาะ2ตัวนะครับหรือว่าสูตรเจาะเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิป แอดว่างแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเจาะเม็ดเดียวหรือว่ารับชม ให้พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพอเลยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ